เย็นนี้ให้ยายสมรไปนอนด้วยบอก
ป๋าแรงเลี้ยง
ไปนอนได้ละกระท่อมอ่ะ
กระท่อมปลาเยอะ
ป๋า
ว่ากระท่อมเยอะ แต่มันไม่ได้ทำอะไรจะนอนได้ไหมอ่ะ
วันนี้ป๋าเลี้ยงยายใช่ไหม
อะ จะเลี้ยงยายได้ไงยายไม่ได้โตแล้วตอนนี้ยายโตไม่ได้แล้วนะ
ฟังนะ 3 เดือนกับว่าได้ถึง10
เออ
เหรียญ
ต้องให้ยายสมรแล้วเลี้ยง
เหรอ โอ้ยคนเป็นแสน
เป็นแสนแล้วมันมามีคนเบิงแต่ก็เข้าไปเบิงซ่องข่อยติล่า
เอา โอ้โห ยอด sub เป็นแสน
ป้าต้องให้ยายสมรเลี้ยงเรานะเพิ่นได้โล่แล้วนะถ้าหนู
ใช่ดิโอ้โห
โอ้
ได้หนูจะเลี้ยงเลย
ของผมเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลยจากยายหมอน
ยอด sub เนี่ย ไม่เขาจะมาเลี้ยงยอด sub นะ
เหรอ
เออขนาดเสือยังจ้างรถแห่ยายสมรต้องเลี้ยงเราเลยวันมดแรงนี้น่ะ
เออยอด sub เป็นแสนเนี่ยเลี้ยงยอด sub เออ
ไปพ่อเอาควายกับสมรชาแนลวันนี้ก็พ่อสาวหน่อยจ้าสวัสดีลูกไปไหนมาลูก
ขับรถเล่น
อู้ยายละคิดถึงโจนว่า FC เด้อพ่อสาวสาวนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยยายไม่เห็นตั้งนานเป็นสาวตั้งเยอะเลย เบิ่งแต่นั้นนี่คลิปคนอื่น ยายอ้วนไหม
ไม่ค่ะ
ดูดิหน้ายายเท่ากับหน้าหนูแล้วแม่ออฟยายอ้วนแห้งมึงแน่หนาข่อยมึงแน่ เต็มคักเต็มแน่เต็มจอเลยเป็นไงลูกเรียนปอะไรแล้วตอนนี้
ป.6 ค่ะ
โอ้ป.6 แล้วเป็นสาวแล้วเนาะโอ้แม่อยู่ไหนตอนนี้
แม่อยู่บ้าน
อ้าวแม่อยู่บ้านเหรอ
ค่ะ
เออแม่จะกินผักบุ้งไหมมาเอาผักบุ้งไปผัด
ค่ะ
อยู่บ้านแม่ออฟชอบไปกินมะนาวด้วยผักบุ้งขาวอ่ะผักบุ้งแก้ว เอาไปผัดน้ำมันหอย ถ้าจะกินก็มาเอาเด้อบอกแม่เอาคลิปยายสมรบอยอยากได้ถ่ายคลิปก็บอกให้แม่มาถ่ายคลิปเด้อ
ค่ะ
บอกแม่ว่ายายมาว่าสิ น้องแอดไอ้น้องอันนั้นไปแล้วบอก
น้องอะไรคะ
น้องอะไรนะที่มากับย่าชีน่ะ น้องแอดมินน้อยน่ะแอดมินน้อยน่ะกลับแล้วใช่ไหม
กลับแล้วค่ะ
กลับเมื่อวาน
ใช่
ใช่ไหมเมื่อวานหรือวันก่อน
วันจันทร์หรือวัน
อันนี้เหรอหนูไปไหนมานี่
น่าจะวันจันทร์ ขับรถเล่นค่ะ
อ้าวไปหาน้องตองมาบ่
ไม่ค่ะขับรถเลาะไปเลาะมา
ไม่ได้ไปหาน้องตองบ่
ยังไม่ได้ไปค่ะค่ำแล้วก็เลยขับรถเล่นรอ
ค่ำแล้ว อ๋อ
แม่พากลับมา
หนูเรียนที่ไหนที่กกตูมเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
โอ้ยโตเป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ยดูน้องพลอยสิโตเป็นสาวเลยสิเออน้องพลอยโตเป็นสาวแล้ว ถ้าหนูจะกินผัดผักบุ้งไฟแดงก็บอกให้แม่มาเอาเด้อ
ค่ะ
อยู่บ้านไร่ภูหลวงคุณ ได้อะไรมาได้อะไรมาฝากยาย
ไม่รู้ว่าจะหมอนมาค่ะ
<laughs> มีอะไรมาฝากยาย <laughs> บ่มีบักม่วงกินเนาะหาบักม่วงกินยากยาก มีแต่บักขามหน่อยกำลังจออยู่ โอเคลูกแล้วแต่หนู โอ้ยน้องพลอยคนสวย นี่ FC เอ้ยนี่อยู่กับแม่ออฟด้วยตอนนี้นี่ สามคนผู้ใดงามปุ่นคนงามอยู่ข้างหลังด้วยพี่น้อง ยายอ้วนแห้ง พลอยเอ้ย ยายอ้วนคักอ้วนแน่ <laughs> ถ้าหนูจะกินก็บอกให้แม่มาเอาเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ผักบุ้งแก้ว บอกแม่ว่าผักบุ้งแก้ว ที่ยอดมันขาวๆ อวบๆ เหมือนนิ้วมือเลยดิ แกงเทโพก็อร่อย ผัดใส่น้ำมันหอยก็อร่อย
โอเคค่ะ
โอเคจ้ะลูก อาร์ตคิดว่าร้านกาแฟตัวนี้ โอ้โห ตรงนี้ทำอะไรแม่
ไหน
เนี่ย
ตรงนี้ก็เก็บไว้สิ
โอ้ โอ้โห บันได
ไปเลยของค่อยตัวนี้
ขายกาแฟไหมแม่ข้างบนน่ะ
โอ้ก็ไม่คงจะไม่เหมาะมั้งตรงนั้นน่ะ
เหรอ
ต้องไปขายติดถนนนู่น
รีบทำห้องข้างล่างเอาไว้ลูกนอนหน่อย
โอ้ยเอาเงินมาเลย
สาวปาน
โอ้ยนอนไหนก็ได้นี่เยอะแยะบ้านไร่ภูหลวง
เอา
โน่นกระท่อมก็มีเยอะแยะ
เต็นท์ก็มีนะเต็นท์นะยายหมอน่เขากางไว้แล้วนั่น
ใช เต็นท์ก็มี
โอ้โห
ใส่ห้องน้ำแล้วทำไมสวยอวบขึ้นกว่าเก่า
ถ้า จะให้ขึ้นนอนด้วยกันผัดกลัวเจ้าขึ้นขึ้นลงลงลำบาก
โอ้ยอ้วนขึ้น 3 กิโลไม่กล้าโชว์เลยตอนนี้นะ
เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ครบ100,000 sub ได้โล่แล้วใช่ไหมนะคะ
อยากดูไหม
เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าค่อยดู
โอเค
จ้ะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดู
เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวค่อยถ่ายพร้อมกันกับแม่
จ้ะ เดี๋ยวจะถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงได้โล่
ก็ดีใจแหละเนาะ
แม่ออฟเราจะมีวันนั้นไหม
ยาย
อีกนานแล้วนะ
แม่
อีกกี่ปี
มีได้เพราะว่าแกเป็นอะไรนะดาว TikTok แกก็ได้
ตอนที่โลมาถึงบ้านนะยายอยู่กรุงเทพนะ
ผู้ติดตามวันละ
อ๋อ
ใช่
หลายพันแกว่ามาจาก TikTok
วันหนึ่งวันละ200-300อ่ะ
อันไหนคะ
ผู้ติดตามน่ะต่อวันน่ะ
นู่นนู่นนู่น คนถาม อันนั้นเขาเรียกว่าแผ่นปูน
แผ่นปูน
ต้องสั่งจองให้ทำ
อ๋อสั่งให้ทำ
แล้วก็ถ้าเรามีตังมีอะไรก็อยากปูกระเบื้องทับก็สวยจะได้ดูแลง่าย
มาถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้วก็มีสาวปานนะคะแม่ เหรอ โอ
อืม้ใช่ใช่ใช่อย่างว่าอยู่
ขึ้นง่ายลงง่ายแล้วเนาะที่นี่
กระเบื้องทับอยากเอาอะไรอะไรก็ใส่ได้หมด
อ๋อ
ช่างบอก
อันนี้เหล็กก็คือพ่นสีเอาเนาะ
พ่นสีเอาค่ะเป็นสีดำ
ถ้าเราปูแล้วมันกันน้ำได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็มันก็จะทน
ใช่
มันก็จะได้ไม่ผุ
นาน แกก็บอกอยู่
เรือน
มันจะได้ไม่ผุ
อันนี้ก็โอ้ FC ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อน้ก็หมดเยอะอยู่นะ
โอ
ใช่ดูแล้ว
20,000 กว่าเลยนะนี่
โอ้
ขนาดบันไดอย่างเดียวนี่นะ โอ้
เพราะว่าเหล็กไม่รู้กี่รอบไปเอาบ้านสายบุญมา
เหรอ อ๋อ ไปเอาบ้านสายบุญเหรอ
เฉพาะลูกบันไดน่ะ6,000เลยนั่นน่ะ
หาแม่
เฉพาะลูกมันนั่นน่ะ
แม่ เป๊ะเป๊ะแม่
แต่เขาทำลวดลายได้สวยนะ
หาน้ำมาเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าลาย
โอเค
ละลายแต่ละลาย
อันนี้ลายข้าวหลามตัดจะทำเอง
ใช่
อ๋อทำเอง
ใช่ไอตรงนี้น่ะ
ช่างทำเองใช่ไหม
อ๋อ ช่างทำเองเขาออกแบบเองโอเคสวยอยู่
เอง ออกแบบเองเพราะว่าใช้เหล็กนี่แหละแกว่า
อ
ถ้าซื้อแบบนั้นนะอันชิ้นเดียวนะอันเดียวนะประมาณ2
ืม
เมตรนะ1,700 1,800มันจะแพง
อ๋อ
เรือมาทำเองเนาะ
ใช่
ทำเอามันถูกกว่า
แล้วก็แข็งแรงด้วย
ทำเองสวยกว่าใช่ไหม
นั่นเด้นะค่อยซื้อมานะอันนั้นจะเอาไปติดในบ้านนะ
ปิดเหรอ
เอาไปปิดตรงในบ้านนู่น
อ๋อ
นั่นน่ะเพิ่นตัดเอาจากอันนั้นไปขึ้นด้านบนก็มีประตูรูดด้วยนะ
โอ
กั้นหมาเลื่อนมาเลย
โอ้
น่ะเพิ่นตัดเอาออกอันแหลมๆมัน
คือดีแท้โอ้นี่ไงนี่ไงประตูแบบกันไม่ให้หมาขึ้นไปข้างบน นี่ไงประตูเพิ่นงามตัว
สวยแล้วเกือบจะลงตัวถ้าสมมติทำด้านล่างแล้วก็ต่อมาอีกนิดนึงเนี่ยงามเลย
ดีใจด้วยเด้อมีบ้านสวย
ขอบคุณค่ะ
สาวปานก็ได้บ้านสวยหลังเบลอเบล่า
โอ้ยแม่สมอนก็สวยติดแอร์ด้วยเราไปนอนแต่ของเราไม่มีแอร์นะคะแอร์ธรรมชาติบ้านแม่ออฟน่ะ
<laughs> แต่ว่าหาอันนั้นว่าท่านหาสร้างไปเฮ็ดฝ่าวให้ว่าท่านใดอยู่
สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันเด้อจ้าอยู่บ้านไร่ภูหลวงค่ะ เช้ายังไม่ได้เปิดดูเลยไอ้ที่ต้นเป็นลำก็ซื้อ200ไอ้ที่ไอ้เอามาปลูกซื้อ300เป็น500จะไปนู่น ที่พ่อครึ่งเงินหลายแท้คุณ
มาต้มไว้
ว่า <laughs> มาละแม่สาวป่าน
เป็นไงบ้างแม่สาวปานี่มาสัมภาษณ์แม่ค้าหน้าบ้านแม่คำใสนี่
แกขายไม่ได้เลย
อาจจะไปเอาเราแล้วบอกมาแล้วบอก
เอาแล้วได้คลิปนึงแล้วครับ
ได้กี่กองแม่วันนี้ขาย
ไม่ได้ขายกี่กองเลย
สาวปานบอกว่าไงรู้ไหม
อ้าวมาสร้างวาเถอะบัดนี้
สาวปานว่า ยายทำไมไม่ช่วยซื้อแม่หนูล่ะเพิ่นว่าเอาซื้อละใส่ข่อยเอาไปใส่
เอามาจากป่าดง
ข่อยบ้านในเมื่อบ้าน
มื้ออื่นข่อยต้มไม่ขายให้
โอ้ยข่อยบ่ได้อยู่นี่แล้วข่อยต้องรอให้ข่อยกลับมาก่อนเนาะมันตั้งหลายมือ
โอ้ย
มื้ออื่นบ่เอาไปฝากเขาบอก
มันตั้งหลายวัน
ไปฝากนายช่างใหญ่ก็ได
เอ้ อก็ต้มไปติล่ะ
ต้มมื้อแลงนี้สิต้มนี่มื้ออื่นย้ายไปย้ายก็เอาไป
เออ ถุงจักบาทน่ะ
ถุงละ20 บาทหนึ่ง
ดูเสียงยายสมวนอ่อยจ้ะ
ต้มเลยต้มอร่อยนึง
ใช่ใช่
เออสาปานบอกว่า
ถุงเท่าไหร่นะแม่
ถุงละ20
นั่นแหละต้มเลยต้มเลย
ไหนหนอดูสิ โอ
นี่
เดี๋ยวจะไป้ให้ฝาก
เยอะเยอะเยอะ
คุณนายสวนผัก
พ่อก็จะไปอยู่วันที่16นี่
เดี๋ยวยายเอาไปฝากเพื่อนมืออื่นนี่แหละ
เจ้าก็ช่วยอุดหนุนแม่สาวปานไป
เออ ก็นั่นแหละ100เนาะเออเดี๋ยวเอาเงินให้ละกะ
นึกว่าแม่คำใสเหมาแล้วสนอก
ไม่วันที่16นู่น
ไปต้มละกาเดี๋ยวแขวไปต้มไป
ยายคำใสจะเอา
โอ้ที่โทรมาน่ะบอก
เปื่อยเนาะ
ใช่แล้ววันที่16นะไปตอนเช้าหรือตอนสาย
ค่อยน่ะยังไม่เช้าได้ค่อยไปรอบเที่ยง
เออพอดีพอดีได้หน่อไม้สดนะ
ถ้าไปตอนเช้าเราจะยังไม่ทันทำอะไรเสร็จเพราะว่าพ่อ
อันนี้ก็ต้มไปหอดเพื่อก็กินได้เลยว่าแมนบอก
จ้า
ก็จะต้มหน่อไม้เยอะอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยแม่อันนี้ต้มไปพรุ่งนี้แกก็กินได้เลยใช่ไหม
ใช่ไปก็จ้ำแจ่ว
ถ้าอยากอันนี้กลับไปอุ่นเอาใช่ไหม
ดารา
ใช่
มาแล้วมาแล้วก็เดินแฟชั่นเลย
สวยนะ
1 2 3 4
อ้วนขึ้นเด้อค่ะ อ้วนเด้อจ้า สปานมายายทำไมไม่ซื้อหน่อไม้ให้แม่หนูล่ะ
ตอนไหนสาปานโทรมาบอก
แม่หนู โทรไปหาเพื่อนว่ายายมาถึงสามแยกบ้านแม่คำใสแล้วเพิ่นขายหน่อไม้ได้บอกว่ายังเต็มอยู่ช่วยแม่หนูเลยเพิ่นว่า
พรุ่งนี้ยังเอาเนาะ
เออก็ไม่ต้ม
อันนี้ ไม่
แต่ต้องต้มเมื่อคืนนี้เลยเด้ถ้าไม่ต้มมันจะแก่ ถ้ามันค้างคืนมันจะแก่เด้อยาย
ใช่ค่ะไปจำปาดงจำปาดงมาจะไปจำปาดงนี่แหละ
ไม่ ยายกลับไปนี่ก็ต้มแล้ว
เออ นั่นแหละก็เกี้ยนเกี้ยนหัวมันออก
เดี๋ยว เราค่อยดูด้วยเย็นนี้นะโล่เจ้าเนาะค่อยอยากเบิ่งเมื่อแรงจังเบิ่ง
เออ เดี๋ยวเอามาถ่ายคลิปเลยแม่
เมื่อเช้าก็ต้มไปขายนะเนี่ย
ช่องดังอันนี้ได้โล่แล้วคุณแม่ยังไม่ได้เลยยายสมอนยอมแพ้ยายหมอนแล้วค่อย
เหล เนาะเก่งเนาะ ยายปานยังไม่
เมื่อกี้นู่นนู่นเศรษฐีมาแล้วบ่โอ้ยยัง
ใช้เศรษฐีผู้ใด
ป้าแดงเด้มันก็ได้คลิปยายคลิปหนึ่งเลยเด้
ปลาแดง นะ
บอก
นั่นเด้แล้วมาแล้วนั่น รอคลิปข่อยเรียบร้อยแล้ว
ไปสาวปานบอกนะ200เด้อ
ฮะ มันมีอยู่หาถุงจะเอา200ไม่ได้ใส่สาปานไปขุดอีกบ่
ครบถุงครบถุง
เออ เขาได้คลิปหนึ่งแล้วเขาได้คลิปหนึ่งแล้วเขาถ่ายยายได้คลิปหนึ่งเขาลงเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยไปเอาตลาดทุกวันนะป๋านี่เห็นว่ามันปังน่ะ
ฮะ
เห็นว่าปังนะไปเอาตลาดทุกวัน
แกไปไลฟ์สดด้วยเด้แม่
โอ้ย
ดูอีพ่อมาเลี้ยงควายเด้อ FC เอ้ยคนดูเยอะไหมนะแม่
60 กว่า
โอ้เยอะอยู่ยายไลฟ์แบบนี้น่ะคนดูไม่เกิน5 คน
โอ้ยเห็นช่องเจ้าก็เป็นร้อยเบิ่ง
ไม่ถ้าร้อยตั้งแบบนี้ถึงจะได้แต่ถ้านอนแบบนี้หาคน
โอ้ยเท่าไรก็
แม่
FC คนจะมาดูย้อนหลัง
แม่นี่ยายทำเล็บเมื่อคืนนี้
ทำเล็บอีก
เออโต
เดี๋ยวพ่อจะพาไปปลูกผักบุ้งจะเล็บดำ
หมอเป็นยังใส่ถุงมือเอา
โอ้ยคนไม่มีให้นะถุงมืออ่ะ
อีพ่อ ขายโตแล้วจากมือนี่
ไม่ขาย
ฮะ
ไม่ขาย เพิ่งเลี้ยง
เลี้ยงกินก็ได้เป็นร้อย
อ้าว ลงใส่แล้วเหรอยายยังไม่ได้ลงเลย
อ่า
เออ
เรียบร้อยสิผมจะ วันนี้ก็ไปกินไหนยายสมร
ฮะ
จะไปกินไหน
กินอะไร
กินข้าวไง
โอ้ปลาแดงจะเลี้ยงใช่ไหม
โอ้โหจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง
โอ้สาธุ
ป๋าเย็นนี้ให้ยายสมรไปนอนด้วยบอก
เนี่ย
ปลาแรงเลี้ยง
ไปนอนได้ละกระท่อมอ่ะ
กระท่อมปลาเยอะ
ป๋า
ว่ากระท่อมเยอะแต่มันไม่ได้ทำอะไรจะนอนได้ไหมอ่ะ
วันนี้ป๋าเลี้ยงยายใช่ไหม
อะ จะเลี้ยงยายได้ไงยายไม่ได้โตแล้วตอนนี้ยายโตไม่ได้แล้วนะ
ฟังนะ 3 เดือนกับว่าได้ถึง10
เออ
เหรียญ
ต้องให้ยายสมรเราเลี้ยง
เหรอ
เออ
โอ้ยคนเป็นแสน
เป็นแสนแล้วมันมามีคนเบิงแต่ก็เข้าไปเบิงซองข่อยติล่า
เอ้า โอ้โห ยอด sub เป็นแสน
ป๋าต้องให้ยายสมรเลี้ยงเรานะเพิ่นได้โล่แล้วนะถ้าหนู
ใช่ดิโอ้โห
โอ้
ได้หนูจะเลี้ยงเลย
ผมเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลยจากยายหมอน
ยอด sub เนี่ยไม่เขาจะมาเลี้ยงยอด sub นะ
เหรอ
ขนาดเสือยังจ้างรถแห่ยายสมร
เออยอด sub เป็นแสนเนี่ยเลี้ยงยอด sub
โอ้
ต้องเลี้ยงเราเลยเมื่อแรงนี้น่ะ
เออ
ไปพ่อเอาควายเข้าคอก
สาปานด้วย
เอาควายเข้าคอก
เลี้ยงจริงอ่ะ
ไป
เอาไป
บ่มีก็สิเลี้ยงไป
โอ้ยเป็นไปไม่ได้เรายายสมรบะมี่กับทีเลี้ยงนะกินน้ำไม่
ไป ไปพ่อ
แก้วหัวโปก
ไปพ่อไป
ยายบอกป้าแดงโน่นโน่นได้จะไป
ตอนเย็นๆก่อนเก็บควายค่อยไป
ทุ่มหนึ่งบ่
ถ้าจะเลี้ยงจริงน่ะเลี้ยงร้านไหน
ทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปรับ
ฮะ
ร้านไหน
บ้านที่เดิม
โอ
อ๋อเดี๋ยวจะไปรั้บนะเดี๋ยวออกมารับนะ
ยได้กินอาหารแซ่บแล้วเนาะยายสมร
เอา
พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
เอาแกจะมารับนี่พูดจริงหรือพูดเล่น
ข่อยบ่แม่นเซี่ยวเด้อ
อ๋อ โอเค
คอยสามสีเราอยู่ในนี้นี่
เงินแกไม่ใช่น้อยได้ถึงแกจะเป็นแบบนี้น่ะ
แกบอกแกอ้วนเยอะเลย
บัวมาเอวบ่มีแล้ว เอวบ่มีละ
ถ่ายลง TikTok ไม่ได้
ไอ้ป้าเราได้กินอาหารอร่อยแล้วเย็นนี้ยายหมอนเลี้ยง ได้โล่ทองคำ
แหมยอด sub ขนาดนี้เราไม่เลี้ยงได้ยัง
โอ้ถ้าหนูจะเลี้ยงอยู่ ถ้าหนูได้แต่ไม่รู้จะกี่ปี
มันไม่มีคนเบิ่งคลิปไอ้สำคัญมันไม่มีคนดูคลิปให้ยายนี่แหละ
ไม่เป็นไรหรอกเอาเงินเดือนผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้
กดมาแล้วเมื่อวานใส่เบิดแล้วเรียบร้อย <laughs> เติมน้ำมันมากับเบิดแล้ว เติมน้ำมัน1,000แล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะไปบอก FC
1,000มาท่านหอดผุนอยู่ <laughs> น้ำมัน1,000ยังไม่ถึงจำปาดงเลย
เดี๋ยวจะไปบอก FC ให้ เดี๋ยวให้เข้าไปถล่ม
โอเค
โอเคทุ่มหนึ่งนะ
โอเค
โอเครู้เรื่อง
ไปจัดไปอีพ่อเมื่อ
มาจะมาเลี้ยงว่าสาวปานบอก
มามามา
แสน sub จะ